ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไม่ค่อยได้มาเพราะ กูเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งในคนไทยที่แบบว่าคอยโพสต์แบบว่าสู้กับเขมรน่ะคือ IO เขมรแม่งโหดจริงไอ้เหี้ยก็ขับดีเกิน เฮ้ยวงในต้องเป็นของพี่ วงในต้องเป็นของพี่แต่ใจน้องนี้นั้นเป็นของใครเออเฮ้ย เออ ขออนุญาตวาร์ปเลยแล้วกันโซโล่น้องไปเลยน้อง นี่ต่อแบบไม่ต้องใส่หูฟังเลยนะ เฮ้ยแล้วฝนตกได้ไงอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหลบไปหลบไปไอ้น้อง เอ้ยไอซีวิก อ้าวโห อาซีวิก เออก็ซีวิกเหมือนกันหมดเลยดีกว่า แล้วผมก็กินวงในไงครับแต่เบรกสักนิดนึง โอ้โห ขึ้นลำมันแล่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหชนจนได้ เอออุ้ย อุ้ยเฉียวตูดไปหน่อยนึง อุ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบ เฮ้ยไปไปมามารู้สึกว่ามันขับดีว่ะ ไอ้หยา เกือบไปเลี้ยวอ่ะ ไอ้ยา โอ้ชงไปหน่อยนึง finish สตาร์โต อ๋อ อือหือออกตัวมาแล้ว อือหือใช้ R Series ครับวันผมวันนี้ อือหือเฮ้ยมีเกียร์เกียร์ว่ะ เฮ้ยชิปหายเลี้ยว อู้แล้วผมก็กินวงในไงครับ แล้วนี่หญิงดิสไม่ออนพอดีขี้เกียจใส่หูฟังอ่ะแป๊บนึง ก็เห็นไอ้นนท์มันบอกว่ามัน3 ทุ่มไงก็เลยนึกว่ายังไม่มีใครมาเล่นอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ไปเล่นสนามขึ้นเขามาแม่ง นึกว่าคันนี้ไม่แรงเฮ้ยไปไปมามันแรงนี่ว่ะเล็ดจูนของคนอื่นเขาเนี่ย เอ้ย ก็ขับดีเกิน เฮ้ยวงในต้องเป็นของพี่ วงในต้องเป็นของพี่แต่ใจน้องนี้นั้นเป็นของใครเออเฮ้ย เออ ก็รีบเกิน3 ทุ่มมันก็ง่วงนอนบ้างไหม คนแก่แล้วนี่ เอ้ย อู้ กระชากเบรกสักนิดนึง อืมเหยียบมิด ไว้ แหมไออ่อนมึงก็เด็กกว่ากูได้แค่ปีสองปีแล้ววะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงก็แก่ตามกูมา นี่เป็นไงการเข้าโค้งแบบมาร์คชูมัเกอร์ เออ ชูมักเกอร์ช่วยด้วย นี่เป็นไง ไฟท้ายที่เห็นว่ามันเป็นรอยแตกนี่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่แตกนะ มันเป็นไฟท้ายที่โดนแบบ สีเขาเรียกว่าอะไรนะไฟท้ายที่โดน แสงอาทิตย์แดดแดกนานๆอ่ะเลียนานๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ ไป raid บ้านแป๊บ raid บ้านใคร คนเราเขานู่นต้องไป raid เขมรนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไม่ค่อยได้มาเพราะ กูเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งในคนไทยที่แบบว่าคอยโพสต์แบบว่าสู้กับเขมรน่ะคือ IO เขมรแม่งโหดจริงไอ้เหี้ย อือหือแล้วนักกีฬาหมีออกตัวมาแล้วครับผม กำลังดูตัวซีวิค Type R ปีใหม่นะครับ เฮ้ยโค้งอย่างนี้นักกีฬาหมีบอกยิบหายเลี้ยวเออ เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบไปหน่อยดิโอ้โหอย่าบังลายกันได้ไหมเนี่ย อ่ะสีขาว หลบไป <laughs> เออ เฮ้ยทำไมรอบนี้รถมันแรงแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโค้งโค้งโค้งเอ้ยยึบอายา อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห เบรกล้อฟรีเบรกแบบล้อฟรี แล้วผมก็ต้องเบรกอีกทีนึง ขอยืมหน่อย นี่คือการสไลด์โค้งครับ เบรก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 ตรงนี้ไม่มีใครให้ยืมเพราะอายา ต้องดึงเบรกมือช่วยเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเปิดวงในแย่เลี้ยว จริงๆก็ไม่แย่หรอก ทำให้มันดูแย่ไปงั้นแหละเพราะเราเก็บแต้มมาชนะมาสองสนามนะครับยังไงเรา ก็น่าจะชนะ ถ้าว่าสนามนี้เราไม่ได้ที่โหลนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ่งขับยิ่งแย่ยิ่งขับยิ่งแย่ อืม สับเกียร์ขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วโอ้โห จังซี่มันเป็นจังซี่ อุ้ย เฮ้ยโอ้โหจบแล้ว นักกีฬามียังชนเอามาได้อยู่ครับ เฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยที่สองก็ยังดีโอ้ได้แค่ดูดตูดที่สอง สำหรับน้องๆคนไหนนะครับว่าเอ้ยพี่อยากรู้ว่า คนไหนใช้ขับลงขับหลังอะไรเงี้ยเช็คง่ายเบื้องต้นนะครับก็คือลองให้เขาเรียกว่าอะไร burn ยางล้อหลังครับเกมเนี้ยมัน burn ยางได้แต่ว่ามันต้องใช้ trick ก็คือมันอาจจะต้องแบบแตะเบรกไว้ประมาณสัก 10% ถึง 20% นะครับ เราต้องลองกล่าวเองว่าแบบ แตะเบรกเท่าไหร่ถึงรถถึงจะหยุดอะไรเงี้ยคันเร่งมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับเนี่ยจะเห็นได้ว่า ล้อผมจะหมุนแต่ข้างหลังข้างหน้าก็คือแบบนิ่งกึบเลยอันนี้ก็คือใช้เบรกเท้านะครับซูเปอร์ผมก็คือแบบขับหลังแน่นอน 1,000,000% นะครับก็สามารถ burn ยางเล่นได้ครับ อ่ะเดี๋ยวหาว่าโกหกอ่ะดูเห็นชัดๆเลย นี่นะครับ เพราะมัน burn ยางได้จริงๆนะครับ